คำขอขมาพระแม่คงคา ในคืนวันเพ็ญเดือนสิบสอง วันลอยกระทง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมอธิษฐานขอพรจากพระแม่คงคา ประเพณีลอยกระทง เป็นการขอขมาและบูชาพระแม่คงคา เพื่อแสดงความขอบคุณที่ให้มนุษย์มีน้ำใช้ และเตือนให้รักษาความสะอาดและใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า จึงควรมีการกล่าวคำขอขมาอย่างถูกต้อง ดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพัง อะปลาทัง ขมะทะเมพันเต อุกาสะ ขมามิพันเต วันนี้วันเพ็ญ พระจันทร์ลอยเด่นเป็นสุภสมัย ลูกจัดกระทง ประสงค์จงใจ นำมากราบไหว้ พระแม่คงคา เทวดาทรงฤทธิ์ ซึ่งสิงสถิตทุกสายธารา ทั้งผีพรายน้ำ อย่าซ้ำโกรธา ลูกขอขมา อโหสิกรรม ทำกิจใดๆ อุทกภัย อย่าได้เติมซ้ำ อย่าพบวิบัติ ข้องขัดระกรรม อย่าให้ชอกช้ำ น้ำท่วมพระสุธา อย่าให้สินทรัพย์ ต้องพลันย่อยยับ เพราะสายธารา อย่าให้ชีวิตต้องปลิดชีวา พระแม่คงคา รับขมาลูกเทิน มะยังอิมินา ปทีเปนะ อสุกายะ นัมมทายะ นะทิยา ปุลิเน ทิตัง มุนิโน ปาทะวลัญชัง อภิปูเชมะ อะยังปทีเปนะมุนิโน ปาทะวลัญชัสสะปูชา อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ สังวัตตุ ข้าพเจ้า ชื่อ นามสกุล ขอกราบสักการะบูชา แด่รอยพระพุทธบาทที่ประทับอยู่ ณ ฝั่งแม่น้ำนัมมทานที ข้าพเจ้ากราบขอขมาพระแม่คงคา ผู้ยังประโยชน์และชีวิตแก่ข้าพเจ้า ด้วยการกราบไหว้อย่างยิ่ง การบูชาอย่างยิ่ง ด้วยประทีปและเศียรเกล้า และขอความสุขสวัสดี พึงมีแก่ข้าพเจ้า ชื่อ นามสกุล และครอบครัวตลอดกาลนานเทอญ ท่านผู้ชมสามารถสนับสนุนช่อง Lucky Channel ในการทำคลิปสวดมนต์ได้ทาง สมัครสมาชิก Super Thanks Super Chat Super Sticker ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุ